ปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยก็มีผลยกตัวอย่าง เช่นเลยความแตกต่างทางชีวภาพและฮอร์โมนเพศ ผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ผู้ชายมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเขาบอกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเลย และเป็นฮอร์โมนที่มีระดับสูงในผู้หญิง และมีแนวโน้มจะกระตุ้นการตอบสนอง ระบบภูมิคุ้มกัน ให้ไวขึ้นรุนแรงขึ้นอย่างนั้นเลย ดังนั้นผู้หญิงมีเอสโตรเจนเลยมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายครับทุกคนต่อมาความแตกต่างทางพันธุกรรมไม่น่าเชื่อเนาะผู้หญิงมีโครโมโซม XX ผู้ชายมีโครโมโซม XY ก็บอกว่าโครโมโซม X เนี่ยเป็นโครโมโซมที่ทำงานเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ผู้หญิงมีทั้ง2 XX เนี่ยผู้ชายมี X เดียวนึกออกไหมและที่สำคัญไม่น่าเชื่อกันคือ ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม และในชีวิตของเราก็เกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสสารเคมี ความตึงเครียดในอารมณ์รวมถึงวิถีชีวิตทุกคนครับ การเส้นการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์มีได้หมดนะดังนั้นผู้หญิงอย่าลืมเนาะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้ายังสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์หรือสัมผัสพวกสารเคมีต่างๆ เยอะแยะมากมายในชีวิต ดังนั้นผู้หญิงก็จะมีโอกาสเป็น โรคนี้เนี่ยภูมิต้านตนเองเนี่ยได้มากกว่าผู้ชายแน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะครับ เพราะว่าได้รับความรู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าความรู้เหล่านี้จะทำให้คุณเป็นไง สามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ดังนั้นฝากดูทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เรียนรู้ได้กับพี่ยอดสอนเพศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ